สวัสดีค่ะพบกับดิฉันชมพูนุชดอนแก้วบัวกับรายการคุยกันวันละประเด็นค่ะวันนี้ค่ะเราพาท่านผู้ชมมาลงพื้นที่อย่างจังหวัดกาญจนบุรีนะคะเพราะว่าที่นี่จะมีการพัฒนาสนามบินของกองทัพบกให้เป็นสนามบินพาณิชย์นั่นเองค่ะโดยแขกรับเชิญที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะก็คือท่านชัยยาพรหมมาค่ะประธานคณะกรรมาธิการการเงินการคลังการธนาคารและสถาบันการเงินสภาผู้แทนราษฎรค่ะสวัสดีค่ะท่านคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้เราลงพื้นที่มาเป็นวันแรกค่ะเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศของกาญจนบุรี
ใช่ครับ อ่าก็ความจริงแล้วเราเคยมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับมาสัมมนาเพื่อเตรียมความพร้อมในเรื่องของ การรองรับโครงการ ท่าเรือน้ำลึกทวายที่พม่านะครับ
ค่ะ
และก็การผลักดันของคณะกรรมาธิการในเรื่องของการที่จะให้มีกฎหมายว่าด้วยเขตเศรษฐกิจพิเศษสำหรับประเทศไทย
ค่ะ
นะครับเราเคยมาครั้งหนึ่งแล้วทีนี้มาครั้งนี้เนี่ยเรามามาตามความคืบหน้านะครับความคืบหน้าหลังจากที่กรรมาธิการมา
ค่ะ
เหมือนกับมาเป็นสื่อกลางและก็มาเป็นคณะขับเคลื่อนให้ องคาพยพที่มีอยู่ใน ประเทศของเรานะครับทั้งภาครัฐบาลเองส่วนราชการเองหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย ให้เห็นความสำคัญว่า โครงการพัฒนาท่าเรือน้ำลึกที่ทวายเนี่ยนะครับหรือหรือที่เขาเรียกว่าทวายโปรเจกต์เนี่ยที่กาญจนบุรีเนี่ย
ค่ะ
มีความสำคัญกับประเทศของเราอย่างมากแล้วก็เราเองก็จะต้อง เหมือนกับจะต้องได้รับประโยชน์จากโครงการนี้ทางอ้อมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการมาครั้งนี้เนี่ย
อืม ค่ะ
มาตามความคืบหน้าว่าหลังจากที่กรรมาธิการมาสัมมนาแล้วมาทำความเข้าใจกับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนราชการประชาชนทุกองค์กรนะครับทั้งภาคเอกชนนะฮะและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเนี่ยความคืบหน้ามาถึงวันนี้ไปถึงไหนแล้ว
ค่ะ
นะครับอย่างที่เมื่อสักครู่นี้เกริ่นในเรื่องของ สนามบินของกองทัพบกที่นี่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งว่าสมมติว่าโครงการทวายโปรเจกต์เนี่ย ขับเคลื่อนแล้วก็มีการพัฒนาทางภาครัฐ เกิดขึ้นแล้ว สนามบินเองก็มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งแต่วันนี้ในขีดความสามารถของสนามบินที่กาญจนบุรีซึ่งเป็นสนามบินทหารเนี่ย
ค่ะ
นะครับเราก็ดูว่าศักยภาพสามารถที่จะพัฒนารองรับกับ การเติบโตของทวายโปรเจกต์หรือเปล่านะครับ การที่เรามา ตามความคืบหน้าครั้งนี้นะครับเราจะมีการประชุมร่วมกับ ท่านผู้ว่าการจังหวัดและก็ส่วนราชการของจังหวัดกาญจนบุรี และก็ ในส่วนกลางนะครับวันเราเราก็ได้เชิญ ทุกภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเช่นว่า ในอนาคตแล้วเนี่ยนะครับพื้นที่ทั้งหมดของกาญจนบุรีที่จะเป็นจุดเชื่อมต่อที่ พุน้ำร้อนเนี่ยนะครับรอยต่อระหว่างประเทศไทยกับพม่าเนี่ย วันนี้ความคืบหน้าไปถึงไหนนะครับในเรื่องของถนนที่จะไปสู่ท่าเรือน้ำลึกทวายอันที่สองพื้นที่ที่จะต้องใช้กันไว้สำหรับการเติบโตของส่วนราชการต่างๆไม่ว่าจะเป็นกรมศุลไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ส่วนราชการต่างๆมีตมมีอะไรต่างๆที่จะต้องเกิดขึ้นในอนาคตนะครับวันนี้พื้นที่เนี่ยเนื่องจากว่ากาญจนบุรีมี มีข้อจำกัดอย่างหนึ่งก็คือว่าส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ของทหาร เพราะฉะนั้นเนี่ยฝ่ายความมั่นคงเองฝ่ายกองทัพเองก็ต้องเข้ามามีส่วน ในการรับรู้ว่ากิจกรรมและความสำคัญของการพัฒนาท่าเรือน้ำลึกทวายเนี่ยแล้วประเทศเราจะได้ประโยชน์อันมหาศาลจากเรื่องนี้อย่างไรเพราะฉะนั้นจึงละเลยไม่ได้ที่เราจะต้องให้ทางกองทัพบกนั้นเข้ามามีส่วนร่วมและก็มีส่วนคิด ว่าเราสามารถที่จะพัฒนาสิ่งที่มีอยู่นะครับให้มีศักยภาพในในในพื้นที่อย่างไรนะครับ เราจะเจอปัญหาในขณะนี้ก็คือว่าเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ของทหารเนี่ย นะครับเรื่องเอกสารสิทธิ์อะไรต่างๆไม่มีนะครับแล้วการกันพื้นที่เนี่ยก็จะต้องเกี่ยวข้องในเรื่องของ ทางฝ่ายความมั่นคงเนี่ยได้เห็นว่า ไม่กระทบต่อเรื่องของความมั่นคงของการที่จะพัฒนาพื้นที่ของของ ที่กาญจนบุรีในเขตรอยต่อระหว่างประเทศไทยกับประเทศพม่านะครับนั่นหมายความว่าพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย จะเกิด การจ้างงานจะเกิด ผมยกตัวอย่างเช่นว่าหน่วยงานของศุลกากรเนี่ยนะครับหมายความว่าท่าเรือน้ำลึกจากทวายที่จะต้องผ่านประเทศไทยประเทศไทยจะได้ประโยชน์อะไร ประเทศไทยจะได้ประโยชน์จากการที่ฝั่งทะเลอันดามันกับฝั่งอ่าวไทยหรือทะเลจีนตอนใต้เนี่ยนะฮะจะเป็นการเชื่อมกันแล้วไทยก็จะต้อง เอ่อเขาเรียกว่าไทยจะต้อง รู้ ฉกฉวยประโยชน์ที่ได้จากสิ่งเหล่านี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานการพัฒนาระบบโลจิสติกเนี่ยมีความสำคัญอย่างมาก วันนี้ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กรรมาธิการก็อยากจะรู้ว่าแผนรองรับต่างๆที่เกิดขึ้นนั่นก็คือเม็ดเงินของงบประมาณในการที่จะเตรียมความพร้อมในเรื่องนี้ คืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับกระทรวงคมนาคม ที่บอกว่าจะทำมอเตอร์เวย์จากบางใหญ่มาที่พุน้ำร้อนและความคืบหน้าไปถึงไหนนะครับกรมศุลกากรสามารถที่จะใช้พื้นที่อย่าลืมว่าเมื่อท่าเทียบเรือน้ำลึกทวายเกิดขึ้นเนี่ยนะครับการขนถ่ายสินค้าจากฝั่งทะเลอันดามันมาฝั่งอ่าวไทยเนี่ยแล้วฝั่งทะเลจีนตอนใต้เนี่ย มันจะต้องมีตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่ที่การไว้เพียงพอไหม
ค่ะ
นะครับอันที่สองมันจะตามมานั่นก็คือเรื่องของด่าน ตรวจคนเข้าเมืองด่านกักกันโรคสัตว์
ค่ะ
นะครับพื้นที่ต่างๆเหล่านี้ทหารเองก็ต้องรับรู้เลยว่าเราจะขอใช้เขาเท่าไหร่ นะฮะหรือนิคมอุตสาหกรรมที่จะเกิดขึ้นในอนาคตหลังจากที่ประเทศของเราเนี่ยเข้าสู่ เอ อี ซี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ย คำถามตามมาก็คือว่าความพร้อมของประเทศเรานะฮะ นั่นหมายความว่าการเคลื่อนย้ายทุนการเคลื่อนย้ายแรงงานการเคลื่อนย้ายเทคโนโลยีเนี่ยจะเกิดจะเกิดเสรีในภูมิภาคนี้ ประเทศไทยอาจจะไม่เหมาะสมกับการที่จะมี การใช้แรงงานราคาถูกก็ได้เพราะฉะนั้นขาฐานการผลิตอาจจะย้ายไปอยู่ประเทศเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นพม่าไม่ว่าจะเป็นลาวไม่ว่าจะเป็นประเทศรอบข้างประเทศเราเพราะฉะนั้นวันนี้ แผนพัฒนาประเทศและก็ยุทธศาสตร์ก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกัน
อืม
เปลี่ยนว่าในเมื่อเราเข้าสู่ เอ อี ซี แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่า
ค่ะ
ฐานการผลิตย้ายออกไปนะครับฐานการผลิตย้ายไปไปยังประเทศเพื่อนบ้านที่จะต้องมีการใช้แรงงานราคาถูกเนี่ย
อืม
นะฮะวันนี้ไทยอาจจะไม่ไม่ไม่เหมาะ เนื่องจากว่าเราก็มีนโยบายค่าแรงสามร้อยบาทอาจจะย้ายฐานการผลิตไปยังประเทศเพื่อนบ้านเพราะฉะนั้น ธุรกิจประกอบการหรือว่าโรงงานอุตสาหกรรมที่จะต้องใช้แรงงานจำนวนมากราคาถูกเนี่ยอาจจะไม่ใช่ของเราแล้ว
อืม
ของเราก็ต้องปรับเปลี่ยนนโยบายว่าเราจะต้องเป็น มียุทธศาสตร์ในการที่จะพัฒนาไปสู่แรงงานที่มีคุณภาพแรงงานที่มีฝีมือ นะครับฐานการผลิตก็อาจจะเป็นในเรื่องของ เทคโนโลยีไปแล้ว
อืม
นะครับวันนี้ถ้าเราจะผลิต เสื้อผ้าเราจะผลิต สินค้าที่ต้องใช้แรงงานราคาถูกแล้วก็แข่งกับ ตลาดโลกเนี่ยอาจจะมีมูลค่าที่มีผลชี้วัดต่อ จี ดี พี เนี่ยอาจจะไม่ทันแล้ว ถ้าหากว่าเราจะผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันมีมูลค่ามากกว่า นั่นหมายความว่าแรงงานจะต้องเป็นแรงงานที่เป็นเป็น skill labor เป็นแรงงานที่มีคุณภาพเป็นแรงงานเฉพาะ
คือก้าวผ่านข้ามผ่านจุดของแรงงานมาแล้ว
แค่ นั่นหมายความว่าเราต้องปรับตัวเองนะครับหมายความว่าวันนี้พอ เอ อี ซี เกิดขึ้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันจะไม่จำเป็นแล้วว่าประเทศไทยจะต้องมีแรงงานราคาถูกหรือว่าจะต้องใช้แรงงานจำนวนมากเพราะฉะนั้นฐานการผลิตเนี่ยผมคิดว่า เมื่อมันเคลื่อนย้ายทุนมันเคลื่อนย้ายเทคโนโลยีมันเคลื่อนย้าย แรงงานไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดการปรับเปลี่ยนโดยอัตโนมัติไทยเองก็ต้องเตรียมความพร้อมเหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้ที่เรามาที่กาญจนบุรีเนี่ยเราก็เชิญการนิคมอุตสาหกรรม ว่าต่อไปในการนิคมอุตสาหกรรมมีแผนในการที่จะรองรับการเติบโตในเรื่องของนิคมอุตสาหกรรมที่กาญจนบุรีอย่างไร
อืม
นะครับการส่งเสริมการลงทุน บี โอ ไอ เองที่เกี่ยวข้องแผนรองรับกับทวายโปรเจกต์เนี่ย บี โอ ไอ มีนโยบายในความคิดเพื่อที่จะให้สิทธิประโยชน์กับผู้ผู้ลงทุนอย่างไรนะครับมีแรงจูงใจในการที่จะทำให้นักลงทุนเนี่ยเขาสนใจที่จะมาลงทุนในประเทศไทยในโดยเฉพาะตะเข็บชายแดนเนี่ยนะครับสิ่งที่เราพูดเนี่ยไม่เฉพาะที่กาญจนบุรี
ค่ะ
กรรมาธิการมองไปที่แม่สอดนะครับจังหวัดตากมองไปที่จังหวัดเชียงรายเพราะว่า รอยตะเข็บชายแดนที่ฝั่งที่ติดกับพม่าเนี่ยผมคิดว่ามีศักยภาพในขณะที่พม่าเองเขาปรับเปลี่ยนประเทศนะครับจากประเทศที่ถูกแซงชั่นมาเป็นเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเนี่ยวันนี้เขาเขาเขาให้เขาให้ประชาธิปไตยประชาชนเขาให้การเรียนรู้เขาเขาให้โอกาส ในขณะที่ผู้นำประเทศเองเนี่ยก็ประกาศนโยบายในการที่จะให้คนพม่าคืนถิ่น นะครับรัฐบาลพม่าเองก็ พร้อมที่จะสนับสนุนปัจจัยทุกอย่างเพื่อให้คนพม่าที่มี ที่มีความความชำนาญ ที่อยู่ทั่วโลกเนี่ยกลับไปพัฒนาพม่านั่นหมายว่าคนเหล่านี้ เมื่อมาอยู่ต่างประเทศในขณะที่ประเทศเขาเนี่ยกำลังถูก
ค่ะ
sanction แล้วก็ขายแรงงานอย่างเดียว การที่ขายแรงงานอย่างเดียวมันไม่ใช่ว่าเป็นแรงงานที่ขายแรงงานแต่ว่าเป็นแรงงานที่มีทักษะ เราจะเห็นได้ว่าในประเทศไทยเราทุกวันนี้เนี่ยแม้กระทั่งผู้รับเหมาช่วงที่สร้างบ้านจัดสรรอะไรต่างๆเป็นคนพม่าเยอะ เมื่อคนเหล่านี้กลับไปแล้วเนี่ยนะฮะในขณะที่คนไทยเองก็ไปทำงานพวกนี้แล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเราจะขาดแคลนเราจะต้องเกิดวิกฤตในเรื่องของแรงงานเพราะฉะนั้นความพร้อมในเรื่องนี้เราต้องเตรียมตัวผมถึงบอกว่าเมื่อการเข้าสู่ เอ ซี แล้วเนี่ย ประเทศไทยต้องปรับยุทธศาสตร์นะครับปรับยุทธศาสตร์ในเรื่องของปัจจัยทุกอย่างในเรื่องนี้ว่าการนิคมอุตสาหกรรมเตรียมความพร้อมไหมว่าถ้าเกิดมีการย้ายฐานการผลิตแล้วในการส่งเสริมในเรื่องของรอยตะเข็บชายแดนฝั่งพม่าเนี่ยอาจจะเน้นในเรื่องของการส่งเสริมและก็มีนิคมอุตสาหกรรมประเภทไหน บี โอ ไอ จะมีนโยบายมีสิทธิประโยชน์อย่างไรเพราะฉะนั้นการที่เรามากาญจนบุรีนี่เราอยากจะให้หน่วยงานเหล่านี้ได้เห็นภาพว่าความพร้อมของจังหวัดความพร้อมขององค์กรความพร้อมของ ประชาชนในที่นี้นะครับที่กาญจนบุรีเนี่ย เตรียมความพร้อมในการที่จะรองรับความเติบโตของทวายโปรเจกต์ นะครับแม้กระทั่งระบบโลจิสติกที่จะต้องวางแผนในเรื่องของการขนถ่ายสินค้าจากกาญจนบุรีพุน้ำร้อนเนี่ยนะครับไปยัง ท่าเรือแหลมฉบังก็ดีไปยังทะเลจีนตอนใต้ก็ดีเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้
ค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องเฉพาะจังหวัดมันไม่ใช่เรื่องเฉพาะผู้ว่าราชการจังหวัดมาคิด มันไม่ใช่เรื่องเฉพาะกรม
ค่ะ
แต่ละกรมทางหลวงชนบทกรมทางหลวงแผ่นดินหรือกรมศุลกากรหรือหน่วยงานไหนมาคิดเฉพาะกลุ่มเท่านั้นมันเป็นเรื่องที่จะต้องมองภาพรวมที่จะต้องมีคนรับผิดชอบโดยตรง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าวันนี้ เรายังไม่ตื่นตัวกับเรื่องนี้นะครับผมคิดว่าเราจะเป็นประเทศที่ที่ช้าและล้าหลังกว่าเพื่อน นะครับเราจะเห็นว่าณปัจจุบันนี้ที่ที่พม่าเนี่ย มีการลงทุนและก็มีการขับเคลื่อนของทุนในในต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็น สิงคโปร์ไม่ว่าจะเป็นจีนไม่ว่าจะเป็นเกาหลีนะฮะแม้กระทั่งญี่ปุ่นเองเนี่ย ได้เข้ามาสู่ประเทศพม่าในการที่จะปรับเปลี่ยนอย่างมากเพราะฉะนั้นเนี่ยทรัพยากรและการพัฒนาประเทศ ในประเทศเพื่อนบ้านของเราที่เรามองในอดีตเรามองว่าเขาล้าหลังกว่าเรา
ค่ะ
แต่ผมคิดว่าอีกไม่กี่ปีเนี่ยเขาจะพัฒนาไปมากกว่าเรา แต่ทีนี้เมื่อเขาพัฒนาไปแล้วเนี่ยในขณะที่ประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางของของภูมิภาคนี้นะฮะใหญ่ใน เอ ซี เนี่ยเราเป็นศูนย์กลางเราอยู่กลางระหว่างระหว่างกลุ่มอาเซียนใหม่กับกลุ่มอาเซียนเก่าเราได้ประโยชน์อะไรเพราะฉะนั้นไทยเองเนี่ย ถ้าเรายังขัดแย้งทางการเมืองเรายังมีความขัดแย้งกันอยู่เนี่ยผมคิดว่านี่คือปัญหาในการที่จะฉุดให้
ค่ะ
ให้การเติบโตและประเทศเราจะได้ฉกฉวย ประโยชน์ที่จะได้จาก เอ ซี ประโยชน์ที่จะได้จากโครงการทวายโปรเจกต์เนี่ยมันจะช้าไป
อืม
นะครับผมพูดถึงทวายโปรเจกต์แล้วเนี่ยกรรมาธิการยังมองไปถึงเรื่องวันนี้ที่ที่เชียงรายนะครับที่เป็นตะเข็บชายแดนฝั่งพม่าเนี่ยซึ่งวันนี้รัฐบาลก็ได้ ลงทุนในเรื่องโครงสร้างพื้นฐานไปค่อนข้างมากแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นท่าเรือพาณิชย์ที่เชียงแสน และก็สะพานข้ามแม่น้ำโขงที่อำเภอเชียงของนะครับและก็การสร้างสะพานก็มีความคืบหน้าฝั่งที่ไปยังประเทศพม่าประเทศลาวเนี่ยนะฮะแล้วก็ฝั่งไทยเนี่ยในขณะนี้กำลังดำเนินการเพราะฉะนั้น <coughs> หลังจากที่สะพานเสร็จแล้วเนี่ย พื้นที่ดังกล่าวที่จะรองรับ ในเรื่องศุลกากร ในเรื่อง การขนถ่ายสินค้าในเรื่องของระบบขนในเรื่องของระบบขนส่งต่างๆเนี่ยมันจะต้องมีการวางแผนมันจะต้องมีขับเคลื่อนต่อไปเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ เราจะเห็นว่ารอบตะเข็บชายแดนเนี่ยพม่าเขาจะได้ประโยชน์พม่าเขาจะมีการพัฒนาในขณะที่เราเองถ้าหากว่าเราไม่ฉกฉวยว่ารอยตะเข็บชายแดนฝั่งพม่าเนี่ยเราไม่เริ่มที่การพัฒนาแล้วเนี่ยเราจะสูญเสียโอกาสอย่างมากนะครับนี่คือสิ่งที่กรรมาธิการให้ความสำคัญและกรรมาธิการอยากจะ ให้การหยิบยกเรื่องของกฎหมายว่าด้วยเขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยให้เกิดขึ้นในรัฐบาลของท่านนายกยิ่งลักษณ์เพราะผมคิดว่าวันนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องของกฎหมาย ที่เกี่ยวข้องเฉพาะเฉพาะอย่างแล้วมันจะต้องเป็นเรื่องของพื้นที่ที่ จุดรอยต่อที่ว่าเนี่ยอย่างอย่างกาญจนบุรีเนี่ยนะครับที่โครงการทวายโปรเจกต์จะเชื่อมกันเนี่ยมันจะต้องเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทำไมต้องมีเขตเศรษฐกิจพิเศษเพราะเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันไม่ได้จบอยู่เฉพาะเรื่องของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งแต่มันต้องบูรณาการร่วมกันมันจะต้องมีกฎหมายที่ว่าด้วยเฉพาะและก็สามารถที่จะ เป็น one stop service เพื่อเพื่อทำให้ปัญหาต่างๆเนี่ยนะครับสามารถดำเนินการแก้ไขและก็บรรลุบรรลุของวัตถุประสงค์อย่างที่อย่างพวกเราต้องการในเรื่องของ ให้มีเศรษฐกิจพิเศษเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเชียงรายไม่ว่าจะเป็นแม่สอดไม่ว่าจะเป็นที่กาญจนบุรี วันนี้สินค้าที่จากฝั่งไทยไปยังพม่าเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น สินค้าอุปโภคบริโภคนะครับส่งจากเมืองไทยทั้งนั้น นะครับถ้าเกิดว่ารอยตะเข็บชายแดนแล้วเนี่ยเราไม่มีการค้าการขายชายแดนเกิดขึ้นเนี่ยสินค้าจากจากที่อื่นจากเส้นทางอื่นเขาสามารถไปได้นะครับถึงแม้ว่าไม่ไปจากไทยเนี่ยเขาก็มีเส้นทางอื่น เราไม่อยากให้ ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยได้ได้ประโยชน์จากการค้าขายกับกับประเทศอื่นยกเว้นประเทศไทยหมายความว่าไทยเลยก็ต้องตักตวงผลประโยชน์ตรงนี้ให้ได้นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของปัจจัยเรื่องการเมือง นะครับปัจจัยเรื่องความขัดแย้งภายในประเทศเนี่ยผมคิดว่าจะจะทำให้เราเนี่ยเป็น เป็นจุดอ่อนและก็จะเป็นประเทศที่จะเป็นภาระให้กับอาเซียนด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นเราต้องขจัดในเรื่องของความขัดแย้งให้ได้ให้รัฐบาลมีความมั่นคงนะครับให้การเมืองนิ่งแล้วก็สามารถที่จะ บริหารประเทศ โดยมีนโยบายที่ชัดเจนแล้วก็มีเสถียรภาพเหมือนกับในสมัยที่รัฐบาลของท่านอดีตนายกทักษิณเนี่ยจะเห็นได้ว่าความต่อเนื่องของนโยบายสำคัญที่สุด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า ถ้าหากว่าผลประโยชน์ของประเทศเนี่ยเป็นเรายึดผลประโยชน์ของประเทศเป็นตัวตั้งทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลได้เห็นว่าเราต้องช่วยกันในการที่จะพัฒนาความเข้มแข็งของประเทศให้ได้เนี่ยผมคิดว่าเรื่องความขัดแย้งทางการเมืองเนี่ย เป็นจุดอ่อนของประเทศเราในการที่จะทำให้เป็นตัวฉุดของการเติบโตจะเห็นได้ว่าทุก กรมกองกระทรวงในขณะนี้ก็มียุทธศาสตร์ที่จะเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนมีความเราก็มีความเตรียมความพร้อม แต่ขณะการเตรียมความพร้อมในขณะนี้เนี่ยนั่นหมายถึงว่าการขับเคลื่อนของนโยบายภาครัฐเนี่ยมีความสำคัญ นะครับความชัดเจนในเรื่องของ ความมีเสถียรภาพของรัฐบาลเนี่ยสำคัญอย่างมากนะครับความต่อเนื่องในนโยบายเนี่ยเป็นเป็นเรื่องสำคัญอย่างมากผมอยากจะเห็น มีคนที่มารับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรงนะครับท่านจะให้รองนายก ฝ่ายเศรษฐกิจดูแลนะครับเป็นมิสเตอร์ เอ อี ซี เลยก็ผมว่าก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับก็คือว่าคนที่ตัดสินใจคนที่รับผิดชอบเรื่องนี้นะครับแล้วก็ รับนโยบายจาก ท่านนายกมาเนี่ยมาบริหารจัดการแล้วก็ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ในองค์คาพยพทุกทุกเรื่องเนี่ยไว้ที่ การตัดสินใจของผู้ที่รับผิดชอบโดยตรงทางการเมืองนะครับผมอยากจะเห็น คนที่รับผิดชอบโดยตรงนะฮะไม่อยากจะ คนที่รับผิดชอบผมยกตัวอย่างเช่นว่าอย่างที่ เขตเศรษฐกิจพิเศษที่แม่สอดเนี่ยก็เป็นเรื่องของกระทรวงพาณิชย์แต่ผมคิดว่ามันจะเป็นการแลกเปลี่ยนในเรื่องของวัฒนธรรมแลกเปลี่ยนในเรื่องของ สิ่งที่ประชาชนของแต่ละประเทศเนี่ยได้รับมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดความสัมพันธ์ของประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยนะฮะ ไม่ต้องมองอื่นไกลผมมองแค่ว่าเราไม่กระทบกับประเทศเพื่อนบ้าน นะครับการไม่กระทบกับประเทศเพื่อนบ้านไม่มีปัญหาทางด้านชายแดนกันแล้วเนี่ยการค้าการขายมันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับเพราะฉะนั้นนี่ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้ เรื่องความมั่นคงเนี่ยมีความสำคัญอย่างมากนะครับถ้าตราบใดที่เราสามารถที่จะไม่มีปัญหากับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยระบบเศรษฐกิจการค้าการขายที่ปกติเนี่ย คน ไทยกับคนเพื่อนบ้านเนี่ยเขาค้าขายกันอยู่แล้วตามชายแดนมันก็เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าให้รูปแบบของการที่เป็นรูปแบบที่ที่ที่เป็นความทันสมัยมากขึ้นผมยกตัวอย่างเช่นว่าวันนี้เมื่อการค้าชายแดนเกิดขึ้นเนี่ยแล้วก็มีเขตเศรษฐกิจพิเศษเกิดขึ้นเนี่ย ในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนในเรื่องของระบบการเงินระบบธนาคารก็มีส่วนสำคัญอย่างมากอย่างวันนี้เนี่ยนักธุรกิจที่อยู่ตามตะเข็บชายแดนเนี่ยอย่างฝั่งพม่าเนี่ยนะครับเวลาจะทำการค้าขายกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยต้องหอบเงินสดไป นะฮะไม่มีธนาคารอัตราแลกเปลี่ยนพม่าเองเขาก็ปรับตัวเองเหมือนกันในขณะเดียวกันไทยเองเนี่ยเราก็ต้องปรับตัวในตัวพวกนักธุรกิจไทยก็ต้องปรับตัวเหมือนกันนะครับผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันได้ประโยชน์ซึ่งกันและกันอยู่แล้วในตัวของของความเป็นประชาคมอาเซียนครับ
ค่ะ อยากให้ท่านชยาฝากอะไรถึงประชาชนทั่วไปอะค่ะ
สิ่งที่ผมอยากจะฝากวันนี้เนี่ยผมคิดว่า ฝากเป็นองค์รวมว่าวันนี้รัฐบาลของท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยนะฮะโดยเฉพาะนโยบายที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจที่เป็นมหภาควันนี้เศรษฐกิจมหภาครัฐบาลก็เดินเต็มที่นะฮะในการที่จะส่งเสริม เพื่อที่จะให้ประเทศ ของเราเติบโตทางเศรษฐกิจในขณะเดียวกันเศรษฐกิจฐานรากเนี่ย นโยบายของรัฐบาลเองก็ได้ขับเคลื่อนในหลายเรื่องกรรมาธิการไม่ไม่ทำเฉพาะในเรื่องของเศรษฐกิจมหภาคนะครับที่เป็นจุลภาคเล็กๆเนี่ยในขณะนี้เรากำลังเตรียมงานในการที่จะทำในเรื่องของ มหกรรมสร้างงานสร้างเงินนะฮะ คืออะไร คือเรื่องของรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยมีนโยบายที่สนับสนุนในเรื่องของแหล่งทุนให้กับประชาชนมากมาย ธนาคารออมสินธนาคารธกสธนาคาร เอส ซี บี Bank นะครับธนาคารอิสลาม ธนาคารเหล่านี้มีนโยบายในการปล่อยสินเชื่อที่เรียกว่าธนาคารประชาชนธนาคาร ที่ให้สินเชื่อ ห้าหมื่นแสนหนึ่งประกอบอาชีพเล็กๆน้อยๆของประชาชนแข่งขันแข่งขันกันอยู่ในขณะนี้แม้กระทั่งวันนี้ธนาคารกรุงไทยเองก็ทำในเรื่องของ <coughs> ไมโครไฟแนนซ์นะครับปล่อยให้กับแม่ค้ารายเล็กรายน้อยอยู่ในตลาดอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นเกิดการแข่งขันในภาคของสถาบันการเงิน ในขณะเดียวกันนโยบายรัฐบาลทำเรื่องของกองทุนหมู่บ้านกองทุน เอส เอ็ม แอล กองทุนพัฒนาสตรีเงินมันเข้าสู่ระบบ เราอยากจะเห็นว่าประชาชนเนี่ยได้ ได้รับทางเลือก ฉกฉวยโอกาสจากนโยบายของรัฐบาล เราต้องการให้ประชาชนเนี่ยยืนบนขาของตนเองได้ และได้ประโยชน์จากนโยบายของรัฐบาลในการที่จะสร้างงานสร้างอาชีพวันนี้เราพยายามที่จะ จับเอาคนที่ สนใจที่จะทำธุรกิจ คนที่จบการศึกษาใหม่คนที่กำลังศึกษาอยู่นะครับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกรมอาชีวศึกษาเด็กที่กำลังจะจบเนี่ย เราต้องเปลี่ยนแนวคิดให้เขาไปเป็นผู้ประกอบการ เขาไม่ต้องจบออกมาแล้วถามว่าเมื่อจบออกมาแล้วแรงงานล้นออกมาแล้วเนี่ย จะไปสอบทำงานจะไปเข้าโรงงานอะไรต่างไม่ต้องไม่ต้องรอวันนี้คุณจบออกมาเนี่ยคุณคิดเลยว่าคุณจะเป็นผู้ประกอบการให้ได้เลี้ยงตัวเองให้ได้ ธนาคารและรัฐบาลเนี่ยก็พร้อมที่จะ support ในแหล่งทุนอยู่แล้ววันนี้รัฐบาลมีกองทุนตั้งตัวได้ นะครับเมื่อคุณจบออกมาแล้วคุณไม่ต้องรอที่จะต้องไปเป็นลูกน้องเขาไปเป็นลูกจ้างเขาคุณไปเป็นผู้ประกอบการได้เลยเพราะฉะนั้นกรรมาธิการเนี่ยพยายามจะทำเรื่องนี้ให้เห็นว่า ผู้ผู้ที่ทำธุรกิจอยู่แล้วคนที่สนใจทำธุรกิจสถาบันการเงินสามปาร์ตี้เนี่ยให้มีโอกาสมาเจอกันในมหกรรมสร้างงานสร้างเงินนะครับให้เห็นว่า รัฐบาลมีนโยบายและให้สิ่งที่จะทำมาหากินให้กับประชาชน มีอยู่แล้วในปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นอยากให้ประชาชนได้เห็นว่าได้ฉกฉวยโอกาสที่รัฐบาลได้หยิบยื่นนโยบายดีๆเนี่ยนะครับไป ไปสู่การพัฒนาการเติบโตยืนบนขาของตนเองให้ได้ลดการพึ่งพาจากภาครัฐ นะครับวันนี้คนที่อยากจะค้าขายเล็กๆน้อยๆเขาขาดเงินทุน เขาไม่เข้าไม่สามารถเข้าถึงแหล่งทุนได้เพราะวันนี้สถาบันการเงินเนี่ยพอพูดถึงธนาคารเนี่ยชาวบ้านกลัวและไม่กล้าเดินเข้าไปแต่วันนี้ สถาบันการเงินต้องทำงานเชิงรุกท่านก็ออกไปพบประชาชนนะครับพ่อค้าแม่ขายที่วันนี้เงินขาดมือเนี่ยถ้าหากว่าเขาเขาไม่สามารถเข้าถึงแหล่งทุนได้ง่ายเนี่ยนั่นหมายความว่าเป็นการผลักเขาไปสู่การสร้างหนี้นอกระบบ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจฐานรากก็มีความสำคัญต่อความเติบโตของเศรษฐกิจในภาพรวมเช่นกันแล้วก็จะเป็นปัญหาของสังคมถ้าหากว่าเราไม่สามารถแก้ไขสิ่งเหล่านี้ได้เพราะฉะนั้นกรรมาธิการก็จะทำในเรื่องของ ภาพภาพรวมที่เป็นภาพใหญ่นะครับเศรษฐกิจมหภาคและก็เศรษฐกิจฐานรากก็ตามเพราะฉะนั้นผมคิดว่าสิ่งนี้อยากจะฝากพี่น้องประชาชนว่า รัฐบาลได้ทุ่มเทการทำงานและก็ได้นำนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนเนี่ยนะครับในทุกมิติแล้วนะครับก็ก็ ในช่วงที่รัฐบาลกำลังจะแถลงผลงานในรอบหนึ่งปีเนี่ยผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้เห็นว่ารัฐบาลท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยมีความ ตั้งใจที่จะทำให้นโยบายไปสู่การปฏิบัติที่มีความชัดเจนและเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับ
ก็ได้เห็นไปหลากหลายมิติของการทำงานของกรรมาธิการแล้วนะคะที่จะพัฒนาในเรื่องของคุณภาพชีวิตของคนค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการคลังส่วนในเรื่องของส่วนตัวค่ะที่จะนำเงินนี้มาพัฒนาตัวเอง
คือเราพยายามที่จะให้ประชาชนเนี่ยไม่นำสิ่งที่ได้จากนโยบายเนี่ยไปสู่ของการบริโภคแต่เป็นเรื่องของการไปทำมาหากิน
อืม อืม
นะครับในสิ่งที่อยากจะฝากเรื่องนี้ไว้นะครับ
ก็เป็นเรื่องของการทำมาหากินส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็ยังดำเนินหน้าต่อไปค่ะในเรื่องของโปรเจกต์ทวายโปรเจกต์นั่นเองนะคะค่ะวันนี้ค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านชัยยาพรหมมาค่ะกรรมกรรมาธิการการเงินการคลังการธนาคารและสถาบันการเงินสภาผู้แทนราษฎรด้วยนะคะ
ครับ ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้ววันนี้นะคะรายการคุยกันวันละประเด็นกับดิฉันชมพูนุชดอนแก้วบัวต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ